เดินตามเงาเท่าไหร่ไม่ทันหรอก ยิ่งเร็วก็ยิ่งหลอกให้เดินตามไม่ไหว อยู่ข้างหน้าเกือบตามทันแต่มันไว คลาดกันไปแค่นิดนึงถึงหอบคลาน ยิ่งตามยิ่งเหนื่อยล้ายิ่งบ้าคลั่ง เปรียบเหมือนดั่งรักข้างเดียวนั้นเชียวท่าน ไม่ว่าจะติดตามอย่างไรไม่มีทัน ยิ่งตามนั้นก็ยิ่งหนีไม่มีทาง ลองหันหลังกลับ เงาจะลับกลับมาข้างหลังบ้าง เราเดินหนีทีนี้เงาเดินตามทาง ก็เปรียบดั่งรักจริงนั้นมันมาเอง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยฝากกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Papa ปกป้อง Jaidee ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ